เก็บผักอะไรยะ
หอม
ต้นหอมกับ ผักอะไรนั่นน่ะ
หอมแดงผักแพรว
ผักแพรวเมนูอะไรเนาะบ่ายนี้
เอ้ยมันจะชั่วใกล้บ่
อ๋อซั่วไก่
เสือ
ผักปลูกเอง
จ้ะ
เสือ เสือเลขที่เราเห็นในต้นนั้นน่ะเลขอะไรนะ
หอมบัวแบงไปใส่เป็น
ฮะ
ที่เราเห็นในต้นไอ้ต้นแย้แย้น่ะ
หอม
อ๋อต้นไอ้พญาแย่แย่เหรอ
เออน่ะเลขอะไรลืมแล้ว
โอ้หอมใหญ่มาก
เดี๋ยวเร็วมันจะต้มไก่
ต้มหอยนะฮะไปกินกับส้มตำนะครับ หอยตัวโตๆหอยนา สุกหรือยังเนาะ ดูยังไงว่ามันจะสุกแล้ว ต้องให้เปลือกมันหลุดใช่ไหม ป๊าดน่ากินมาก
ตะพีบอกว่าจะเอาตะพีมา
นี่นะฮะซั่วไก่
โอ้ยเออพอดีกินแล้วเสียเพราะมันจะเสีย มันจะเสีย ระหว่างที่เดินไปแล้วก็เห็น ใส่เป็นตาไม้นี่ฮักร่องหักเนาะ ถุงยางเกี่ยวข้าวมาก
เย็นเจ็บ้
โอ แจ้งจุดจวกเลย
<laughs> เป็นตาใหม่แจ้งจางปาง
แจ้งจางปัง ตาที่เผาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะป๊อด ป๊อดเป็นรอยใบผลตัวนี่นี่
ค่ะสมบูรณ์
เล่นงานเล่นงานพี่น้องสิหาเงินจ่ายค่าสั่งบัตร ทิปเขาขายไปได้คลิปอยู่ บรรยากาศที่ขาดไม่ได้ก็คือกระตาหมากกับอันกระป๋องกันคนน้ำหมากเนี่ยพี่น้องเลยขาดว่าได้
ขายพันเดียว
ต้องติดตัวตลอดเวลา
ดีเลย
ไม่กินข้าวแล้วจะคัดปลาข่าวได้เจ้า
หืม ที่เขา
เรากำลังเหลาไม่ให้ ไม่จิ้มหอยให้
เราเรามาจิ้มหอยกัน
อ๋อ
เออเพราะว่าอันนั้นมันเบิด
อันนี้ มันเป็นเราก็ทิบเข่าบ่เราไปจิ้มหอย
อ๋อเราไม่จิ้มหอย
โอ้ จ้า เราไปจิ้มบักหอย
เหลาไม้จิ้มหอย
เออไม่จิ้มเว้ย
บรรจงมากเลย
บรรจงมากเลยเหลาอย่างคัก
ประหยัดในจังหน่อยอืมเราเอา
จะพาเกียรติไม้สายกระติบข้าวมันเป็นไม้จิ้มหอยให้ทุกคน คักขนาดเจ้า
ช่องยายขึ้นถ่ายคลิปแล้ว
ไม่น่าที่ขาย
สงสัยจะเป็นคลิปแรกของเดือนนี้หรือเปล่า
เออลังค่าคัดพวกเขา
นะตั้งแต่นะย้ายไปรับตำแหน่งใหญ่นะครับ ที่อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีก็ไม่ค่อยได้เห็นคลิปช่องปูพองย่าพาเท่าไหร่นะฮะ อย่าลืมเข้าไปชมให้กำลังใจด้วยนะครับนี่อาแหม่มถ่ายคลิปอยู่นะตอนนี้นะฮะ
บ่ายสองบ่ายสาม
เพราะบ้านหลังนี้ตอนนี้นะก็จะมีปูพองย่าพาแล้วก็อาแหม่มอยู่เนาะนะหลักๆนะฮะ
เหลือนะเหลือเหล็กเส้นสุดท้าย เส้นนี้ก็แล้วบ่เนี่ย ฮะ เหล็กเส้นหนึ่งบ่ โอ้เหล็กเส้นหนึ่งเอาเจ้าเขาเมื่อที่จะเบิ้ล อันนี้พุ่งก็ต้องว่างดอกกันแคบๆไปทายุเขามีทางยืน มั่วเลิกแน่นอน ข้างล่างก็คือต้องนิ่งนะ ข้างล่างไม่นิ่งไม่ได้ เดี๋ยวข้างบนไม่ตรง เพื่อปูพองยาพานะ บ้านก็จะโล่งขึ้นแล้วก็
อืม
มีหลังคาใหม่ไม่มิดชิดหน่อยขึ้นใส่ ฝ้าใส่อะไรก็จะแบบว่าฝุ่นก็คงจะน้อยลงทุกคนจากที่ปล่อยโล่งนะ อาแหม่มก็เตรียม modify อันนี้คืองบประมาณอาแหม่มคนเดียวนะทุกคน ตอนนี้นะ เออเหลือค่าสังกะสีอยู่พรุ่งพรุ่งนี้ จริง
แม่มแม่มคนเดียวเด้กันเอาเหล็กมามาเศร้า หกสิบเขาบอก
ให้ไปใส่
เอามาจะพูด
อ๋อไม่ได้ปูคุณอ่ะ อ๋อ
เอามาจากวังปู่บ่ โอ้
มาพ่อบอก เหล็กไม่พอขอปูสักหน่อยนึง
อืม
ขอปู
เวทีเวทีใบสี
ไม่ที่ใบสี
อ๋อ
โอ้
เหล็กจากเวทีบายสีนะฮะ
เออ
เงินไม่พอนิดหน่อยก็เลยขอเวทีใบสีมาแต่ไม่เป็นไรหรอกปู่บอกว่าทำบ้านให้พ่อให้แม่เอาไปเถอะ ถ้าหากว่าทำบ้านให้ คิดไป
ไม่ได้ไม่ได้
โดน ได้
เออ
ติดตาปู
เออแล้วปุ๊บพ่อแม่ด
ได้ไม่ได้ไม่ได้
ี
ลอก กันเส้นสุดท้ายแล้วทุกคนเส้นก็เที่ยงกันแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยกินข้าวตอนบ่ายบ่ายสองแล้ว
อืม
ก็ รอลุ้นกันใครจะเป็นผู้โชคดี
อืม
ลอตเตอรี่จะมาหรือเปล่า
ได้ ได้บอก เย็บ
หนูก็นอนอยู่ในห้องนะ
ฮะ
หนูก็จะร้อนหน่อยก็เปิดพัดลมทั้งวันเลย
เพราะว่ามันขอบมัน
ถ้าถ้าได้หลังคาใหม่มันจะสูงโล่ง
อืม
หลังคามันจะสูงโล่งมันก็จะ
นี่สูงต้องสูงแบบนี้
สบายมากขึ้น
ตามว่าพี่บอก
นะฮะตอนนี้ก็เท่ากับว่าโครงหลังคานะครับ ทั้งหมด นะฮะเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ
ท้ายคลิปทานข้าวกัน
หลังคาจะมาส่งในวันพรุ่งนี้นะครับ ช่วงบ่ายหลังทานข้าวก็อาจจะเป็นการเก็บงานรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้แล้วเสร็จนะฮะเตรียมมุงหลังคาต่อไปนะฮะ สนใจกระติบข้าวยาผ้านะติดต่อผ่าน YouTube ทุกช่องได้เลยนะครับ
แข็งไว้เหมันลม
นะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปให้กำลังใจนะอย่าลืมกดไลค์ติดตามและชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ